Charger จากแบรนด์ AUKEY นะครับ ซีรีส์คือ Comet Mix 3 นะครับกำลังการจ่ายกระแสนะครับทั้งหมดเลยนะครับ ทุกช่องคือ 67 วัตต์แบบ Mix นะครับ เป็น PD Wall Charger with GaN Technology PD คือ Power Delivery ก็คือจ่ายกระแสไฟแบบจังหนับอะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วน GaN เนี่ยก็คือแกลเลียมเป็นธาตุ Rare Earth Mineral ที่เขาใช้ผลิตชิปเซตข้างในนะครับ ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการจ่ายพลังงานที่เสถียร อุณหภูมิความร้อนที่ต่ำ แล้วก็การทำงานที่ปลอดภัยนะครับ ตรงนี้จะบอกว่าเป็น super compact คือขนาดเล็กพิเศษเลยจ่ายกระแสแบบ power delivery หรือว่า PD 67 วัตต์นะครับ fast charging ชาร์จเร็ว อุปกรณ์ตัวนี้สามารถชาร์จ iPad ได้ ชาร์จ MacBook ได้ ชาร์จ iPhone แล้วก็อื่นๆนะครับ อย่างเช่น GoPro หรืออะไรอย่างเงี้ยได้นะ Gallium Chip Advanced นะครับ ประกัน 2 ปี ซีรีส์ Comet นี้ body เขาจะเป็นสีออกเทาๆนะครับ ซึ่งผมเองใช้ Comet มันจะเป็นเวอร์ชัน45 วัตต์กับ 30 วัตต์อยู่นะครับ แล้วก็ผมก็มีใช้ AUKEY ตัวอื่นด้วย ถ้าไม่ลืมเดี๋ยวท้ายคลิปผมเอามาเทียบให้ดูนะครับ ราคาเจ้าตัวนี้อยู่ที่ 1,590 นะครับ เต็ม แต่ผมซื้อใน Shopee ตามลิงก์ข้างใต้อยู่ที่ 890 ในช่วงโปรนะครับ ก็สรุปก็คือลดเยอะมากนะครับ 800 กว่าบาทเองนะครับ หัวชาร์จ 800 กว่าบาทเลย อะไรอย่างเงี้ย ของ iPhone เองก็ 790 แล้วไหมนะครับ อันนี้ 800 กว่าบาท แพงกว่าหน่อยนึง แต่ตัวนี้ 67 วัตต์ มีพอร์ตชาร์จถึง 3 พอร์ตให้เลือกเสียบใช้งาน เปิดเข้ามาข้างในเราจะเห็นว่าตัวนี้จะมีการจ่ายพลังงานที่สูงนะครับ High Power in a small size ขนาดเล็กแต่จ่ายพลังงานสูง เป็นเจเนอเรชันที่ 3 ของแกลเลียมชิปข้างในแล้วนะครับ เมื่อก่อนจะใหญ่แบบนี้เลย ปัจจุบันเล็กเหลือแค่นี้นะครับ ก็คือชาร์จ MacBook ได้เลยนะครับ แต่ตัวเล็กลง ขนาดเล็กลง 58%จาก Original Charger เดิมนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Gallium Technology Creation นะครับ of 3D Sketch Stacking Technology ก็คือเป็นการซ้อนแผ่นชิปข้างในนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราลองมาดูข้างในกันนะครับ หลังกล่องเนี่ยก็จะมีข้อมูลอยู่เล็กน้อยตรงนี้เป็นชื่อนะครับ คุณสมบัติสเปคต่างๆ ดูคร่าวๆบอกว่าเป็น AC รองรับที่ 100ถึง240 โวลต์ 1.5A ที่ 50/60 Hz นะครับ แล้วก็ Charging Apple ได้เลยนะครับ ผลิตภัณฑ์ของ Apple ต่างๆ จ่ายไฟนั่นนู่นนี่เยอะแยะมากมายนะครับ เป็นแบรนด์เยอรมนีนะครับ แต่ผลิตในจีนนะตัวนี้นะครับ คุณภาพดีเลยแหละ ผมก็ใช้ AUKEY ตัวอื่นอยู่ด้วยนะครับกล่องแบบนี้มีคู่มือการใช้งาน Comet Series เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนจะเป็นรุ่นใหม่ของ AUKEY Series ที่เป็นตัว charger นะครับ โดยขนาดมิติของเขาจะเล็กลงกว่า AUKEY ในขนาดกำลังเดียวกันนะครับ เล็กลงนะแต่หนักขึ้นหรือเปล่าเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราลองชั่งน้ำหนักดูนะครับ เพื่อเป็นไอเดียว่าเผื่อว่าผู้ชมเพื่อนๆพี่ๆซื้อไปใช้งานแล้วเดินทางมันหนักมากไหม 126 กรัม 126 นะครับ ก็มีน้ำหนักประมาณหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ได้หนักจนน่ารำคาญเนาะ ส่วนขนาดมิตินะครับ ถ้าลองวัดดูผมจะลองวัดเฉพาะที่ส่วนที่เป็น body นะครับ ไม่รู้มันกว้างเท่ากันไหม 41.4 นะครับ ด้านนี้ล่ะ 38.0 นะครับ ก็แสดงว่ากว้างกับยาวเนี่ยไม่เท่ากัน ด้านนี้สูงกว่า ด้านนี้กว้างกว่านะครับ ส่วนหน้าเครื่องถ้าลองวัดดูส่วนที่เป็นตรงนี้ก็จะอยู่ที่ 75.3 มิล แต่ถ้าวัดที่ขาเลยตรงนี้ สมมุตินะครับ อยู่ที่ 93.7 มิลนะครับ ก็จัดว่ายังเป็นขนาดที่ compact อยู่นะครับ แต่ตัวนี้จะมีน้ำหนักมากกว่า ตัว PA6 PAB6U นะครับ ซึ่งเป็น 67 วัตต์เหมือนกัน แต่ตัวนั้นจะเป็น Gallium Technology ซีรีส์ก่อนๆนะครับ ราคาใกล้ๆกันเลย Comet Series เนี่ยเขาจะมีความโดดเด่นเรื่องของการจัดการความร้อนที่ดีมากๆ แล้วก็เรื่องของการจ่ายกระแสพลังงานที่เสถียรสม่ำเสมอปลอดภัยนะครับ โดยตัว body ก็จะเป็นวัสดุพลาสติกที่ ไม่ลามไฟลดการลามไฟนะครับ ซึ่ง เขาจะทำเป็นสีออกเทาๆ อมน้ำเงินแบบนี้ ตัวนี้จะบอกเลยว่า 67 วัตต์นะครับ ก็คือเป็นการจ่ายกระแส mix รวมกันทั้งหมดของ คู่นี้ คู่นี้ หรือว่าคู่นี้อะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าทั้งหมดแบบสรุปรวมๆ ซึ่งขนาดของเขาก็จัดว่าค่อนข้างเล็กนะครับ ผมว่ามันถ้า 67 วัตต์เนี่ย โอ้ขนาดเมื่อก่อนนี้ใหญ่เป็นร้อยเท่ากับ100 วัตต์เลยนะครับ แล้วก็ 45 วัตต์ก็คงเท่า 67 วัตต์เดี๋ยวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ทำออกมาได้ compact เหมือนที่เขาบอกเลย ขาเป็นขาคู่แบบกลมนะครับ ซึ่งก็เสียบกับปลั๊กที่มี ground แบบ 3 รูจะดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ต้องเป็นรูกลมแบบนี้นะครับ ก็แน่นหนาดี ส่วนสเปคทางอิเล็กทรอนิกส์เหมือนข้างกล่องเนี่ยก็จะบอกไว้ตรงนี้ด้วย ก็จะบอกว่าเป็นชื่อโมเดลนะครับ เป็น PA-C3 นะครับ PA-C3 C3 ถ้าเป็น C2 C5 ก็จะเป็น 100 วัตต์ C7 หรือ C6 ก็จะเป็น 140 วัตต์อะไรเงี้ยใหญ่ขึ้นไปกว่านี้อีก ตัวนี้จะมีกำลังไฟเข้าคือ 100 ถึง 240 โวลต์นะครับ เมื่อใช้งานที่ 1.5A 50 ถึง 60 เฮิรตซ์ส่วน Single Output ก็คือออกนะ ไฟออกตรงนี้ นะครับ ก็ช่อง C1 กับ C2 นะครับ เป็น PD 5 โวลต์ 3A เลยนะ 3.0 15 โวลต์เอ้ย15 วัตต์ โทษที 5 โวลต์ 3A 15 วัตต์ 9.0 โวลต์นะครับ 3.0 แอมป์นะครับ 27 วัตต์ที่ 12 โวลต์ 3 แอมป์เหมือนกัน 36 วัตต์ 15 โวลต์ 3.0 แอมป์นะครับ แล้วก็ 45 วัตต์ 20 โวลต์ 3 คือเยอะรายละเอียดมันเยอะมากนะ ลองไปอ่านดูนะครับ แล้วข้างล่างเขาต้องมีบอกอีกว่า C1 บวก C2 จะเป็น 65 วัตต์ max นะครับ จ่ายสูงสุด C1 บวก A นะครับ 45 วัตต์บวก 20 ถ้า C2 บวก A เท่ากับ 45 วัตต์บวก 20 สรุปคือถ้าชาร์จช่องเดียวเนี่ยนะครับ มันก็จะอยู่ที่ประมาณ 45 วัตต์ ถ้าชาร์จ 2 ช่องก็คือช่องหนึ่งจะเป็น 45 อีกช่องหนึ่งจะเป็น 20 นะครับ ยกเว้นว่าถ้าใช้ C1 กับ C2 รวมกันเนี่ยจะเป็นจ่าย 65 วัตต์เลยจัดเลยนะครับ ก็ mix กันได้นะครับทำในจีนก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นมากเลยนะครับ ด้านข้างตัวนี้บอก without battery คือบางคนเข้าใจว่าเป็น power bank นะครับ เพราะมันมีน้ำหนัก ส่วนพอร์ตด้านหลังเราจะเห็นว่าเป็น Type A นะครับ คือ USB เฉยๆอะแต่เป็นสีส้มน่าจะเป็น Gen 3.0 หรือ 3.1 แล้วนะครับ ส่วน 2 พอร์ตนี้จะเป็น C1 กับ C2 ที่เขาแจ้งไว้นะครับ เป็น Type C ทั้งคู่ แล้วก็เป็น Power Delivery ทั้งคู่เลย ผู้ใช้งานสามารถจะเสียบ 3 ช่องพร้อมกัน แล้วชาร์จอุปกรณ์ 3 อย่างพร้อมกันได้เลย หรือจะเป็นคู่บนกับคู่ล่างนะครับ หรือว่าจะเป็นคู่บนแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นคู่ล่างแบบนี้ก็ได้นะครับ อยู่ที่กำลังการจ่ายที่เขาแจ้งไว้ข้างๆว่าใช้ 3 อันจ่ายทั้งหมดเท่าไหร่ ช่องละเท่าไหร่นะครับ ใช้ 2 อันเท่าไหร่ คู่ไหนคู่ไหน หรือว่าใช้ช่องเดียวมันจะจ่ายเท่าไหร่นะครับ โดยรวมก็ถ้าเสียบช่องเดียวก็จะ 45 วัตต์ ยกเว้นมันเป็นบางคู่ก็คืออีกช่องนึงจะเป็น 20 อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเสียบหมดเลยทุกอันก็ 65 วัตต์นะ max คือจ่ายรวมกันทั้งหมด ถือว่าค่อนข้างที่จะเล็ก compact นะครับ แล้วก็ จัดการความร้อนได้ดีนะครับ คราวนี้ผมมาเทียบกันกับ 67 วัตต์เหมือนกัน แต่เป็นซีรีส์ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นขาพับได้ รหัสรุ่นคือ PA-B6U นะครับ ตัวนี้ 1,990 ลดเหลือ 1,190 ตัวนี้ 1,590 ลดเหลือ 890 นะครับ สังเกตดูว่าตัวเขาจะสั้นลงจากรุ่น 67 วัตต์เท่าเดิมนะครับ เนี่ยเห็นไหมอันนี้เป็น Omnia 2 Mix 67 วัตต์นะครับ อันนี้เป็น PAC 3 นะ 67 วัตต์เหมือนกันเลย พอร์ตก็ 3 พอร์ตเหมือนกันนะครับ ใหญ่แล้วก็เล็กๆ เป็น Type C ใหญ่เล็กๆ Type C เหมือนกัน Power Delivery เหมือนกัน สังเกตดูว่าตัวเขาหนาขึ้นนิดนึงนะ แต่สั้นลงเยอะเลยนะครับ เยอะมากๆ แล้วขาตัวนี้เป็นขาพับ ตัวนี้มันมีเวอร์ชันขาไม่พับด้วยนะ ผมไม่ได้สั่งมานะครับ ก็ขนาดก็จะสั้นลงนะครับ เดี๋ยวเราลองเสียบกันดูใช้งานดูว่าเป็นยังไงนะครับ ลองดูสักครู่หนึ่งโอเคครับ พอร์ตก็พร้อมใช้งานคือเราจะเสียบรูล่างก็ได้ รูกลางก็ได้ หรือว่ารูบนที่เป็น USB เฉยๆนะครับ Type A เฉยๆ เสียบเข้าไปแล้วลองดันลงไปในปลั๊กนะครับ ตัวนี้จะไม่มีไฟขึ้นตรงท้ายตรงอะไรนะครับ ไม่มีไฟบอกสถานะ เพราะว่า Comet เขาจะไม่มีนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นที่ตัวนี้มันจะมีไฟขึ้นตรงนี้นะครับ หรือจะเป็นตัวอื่นในซีรีส์อย่างเช่น ผมใช้ตัวนี้เป็น 45 วัตต์รุ่นเก่านะครับ เป็นช่องเดียว power delivery นะครับ ก็จะมีไฟขึ้นตรงนี้เหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็นพอร์ตเดียวนะครับ 45 วัตต์พอร์ตเดียว ชื่อรุ่นคือ PAF4 นะครับ นี่เนาะ ก็ตามนี้นะครับ 45 วัตต์ max นะครับ ถ้าเป็นช่องเดียวที่ 5 โวลต์ 3A นะครับ ก็ประมาณนี้ ตัวนี้ยังไม่ได้รีวิวนะครับ รุ่นเก่าก็คงไม่รีวิวแล้วแหละ ผมก็ใช้อยู่ใหญ่ ไม่ค่อยร้อนด้วย แต่มีไฟขึ้น แล้วก็มีช่องเดียว ตัวนี้ 45 วัตต์ใหญ่แบบเนี้ยนะ รุ่นหลังๆ มันทำออกมาเล็กลงนะครับ 67 วัตต์เลยนะ max 65 วัตต์ธรรมดานะครับ เล็กลงกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่episode หน้านะ ลืมบอกไปว่าผมมีตัวอื่นอีกเดี๋ยวมาโชว์ให้ดูนะครับ ผมถอดสายนี้ออกก่อนนะ สายก็สาย Aukey เหมือนกัน ตัวนี้เป็น Omnia 2 30 วัตต์นะครับ Gen 2 และ Gen แรกที่ผมซื้อใช้จะเป็นขาพับได้ เพื่อนผมทำหายไปแล้วตัวนั้น มันจะเป็นขาพับอยู่ตรงเนี้ย เป็นขาพับแบบนี้ แบบนี้ อยู่ตรงนี้เลยนะครับทำให้ตัวมันสั้นมากเป็นกระปุกลุก แต่พอมันเป็นขา fix มันจะใหญ่นะครับ ตัวนั้นจะเป็น 20 วัตต์ Omnia 2 แต่ขาพับ ตัวนี้เป็น 30 วัตต์ Omnia 2 เหมือนกัน แต่ว่าขาพับไม่ได้นะครับ พอร์ตเดียว 30 วัตต์ จ่าย PA BTL นะครับ จ่ายกระแส 5 โวลต์ 3A ชาร์จเร็ว 30 วัตต์ Power Delivery นะครับ ตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ผมมี 45 วัตต์เหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็น Comet สังเกตสีดูเหมือนกันเลยเห็นไหม เพราะเขาซีรีส์เดียวกันนะครับ เล็กสุดจะมีหน้าตาคล้ายๆแบบนี้ แต่สีเป็นสีเทา 30 วัตต์นะครับ แล้วก็เขาจะมี 45 67 100 แล้วก็ 140 ตามลำดับนะครับ นี่ Comet Series ดีเหมือนกันตัวนี้นะครับ 45 วัตต์แต่ตัวเล็ก ไม่ได้รีวิวนะตัวนี้เพราะว่าผมใช้จนเยินหมดแล้วนะก็เหมือนกันนะครับ PD 3.05 โวลต์ 3A 15 วัตต์เลยนะ ถ้าช่องเดียวนะครับ นี่ก็ 15 วัตต์ก็จ่ายกระแสไฟเร็วอยู่เนาะนี่ 67 วัตต์ใหญ่กว่าหนักกว่านะครับ นี่ก็ 67 ลองเทียบไซส์ดูสิ เห็นไหม30 วัตต์ไม่มีอันนี้ไม่มีเลขบอก 30 วัตต์ 45 วัตต์ 67 วัตต์ 67 วัตต์นะครับ แต่ซีรีส์นี้ 2 ตัวนี้ซีรีส์เดียวกัน ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมแล้วเจอกันใหม่episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดี HEBI RAIDEN Out ดูย้อนหลังรีวิวใน playlist Charger แล้วก็ Urban Gear บ๊ายบายครับ